สวัสดีค่ะ พบกับ อืม พูดกับ พูดไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ไม่ตัดเพราะตัดไม่เป็นด้วย ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ได้กลับมาเจออีกครั้ง ก็คือเคยทำคลิปรีวิวนิยายไปแล้วรอบนึง แต่ว่ารู้สึกว่า <laughs> มันยังไม่ดีพอก็เลยลบออกไปหมดนะคะ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นวิเคราะห์ตัวละครแทนแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้กำลังอินกับการที่เราจะมาแบบวิเคราะห์ตัวละครในวรรณกรรมว่าแบบเขามีเรื่องอะไรที่แบบเราทำให้เราแบบว่าอยากวิเคราะห์ขึ้นมานะคะหลายอย่าง แต่ว่าส่วนใหญ่นิยายไทยนี่เขาจะไม่ค่อยลงรายละเอียดเกี่ยวกับนิสัยหรือไม่ก็ความชอบหรือไม่ก็ชีวิตส่วนตัวสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเป็นเหมือนกับชีวิตที่แบบว่าอยู่ในนิยายไปเลย คือแบบว่าเป็นชีวิตที่แบบว่านักเขียนแบบว่าหยิบมาช่วงนึงอะไรเงี้ย อืม เป็นช่วงที่เขาแบบว่าเขียนกันไปเหมือนกับเป็นช่วงของชีวิตอะค่ะ เป็นช่วงชีวิตที่แบบว่าเปิดเผยออกมาในนิยาย แต่ว่าไม่ได้เป็นช่วงชีวิตที่แบบว่าก่อนหน้านั้นหรือว่าหลังจากนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งหลังจากนั้นก็อาจจะมีแบบเป็นเล่มพิเศษตอนพิเศษอะไรอย่างงี้ใช่ แต่ว่าตอนพิเศษเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้อ่านกันนะคะ เพราะว่าเขาจะเก็บตังค์ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปอยู่ในแบบนิยายที่เก็บตังค์อะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าบางเรื่องเขาก็จะแบบว่าแบบว่าเป็นเหมือนอุบไว้ก่อนอะไรเงี้ย เอาไว้แบบว่าให้เราซื้อก่อนอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ว่าเป็นพิเศษเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ อืม ก็พูดไปเรื่อยนะคะ เราก็จะไม่วิเคราะห์อะไรมากมาย เพราะว่าพูดไปเรื่อยจริงๆ เพราะว่าอีฉันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ ตัดก็ไม่เป็นนะคะนี่วิดีโอ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ตัวละคร เออ มันอาจจะแบบมือลกมาหน่อยนะคะ ไม่เป็นไร <laughs> มือลกไปนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นคนแบบนี้นะคะ อ้อ คือเราก็มาวิเคราะห์ตัวละครนะ อ่านเราก็เขียนไปในจอยลดานะคะ ซึ่งไปหาอ่านกันได้ ก็ใครที่เคยดูบอกว่าอีฉันรีวิวนิยายมาก่อนหน้านี้ก็น่าจะรู้ว่าอีฉันเป็นใครนะคะ ก็อีฉันก็คือคนหนึ่งที่ใช้นามกาว่า เออ อย่างนั้นนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวไปหาอ่านอันเองนะคะ บอกไม่ได้จริงๆ <laughs> คนที่ดูคลิปอย่างเดียวเขาก็จะไม่รู้นะคะ <laughs> เพราะว่าอีฉันอายค่ะ หนูอายมากจริงๆค่ะทุกคน ที่ให้ที่ให้สรรพนามว่าอีฉันแล้วกัน อีฉันแล้วกันเนาะ คือถ้าเกิดเป็นพี่ๆก็หนูอายมากค่ะ ถ้าเป็นคนส่วนใหญ่ว่าฉันอายมาก ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปก็อีฉันอายมากจริงๆค่ะ ไม่อยากบอกว่าตัวเองมาจาก เออ บอกวงการ เออ วงการนิยาย บอกนิยายอะไรอย่างนี้เลย <laughs> เพราะว่าแต่ง แต่งนิยายก็แบบมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นน่ะ ก็จะเก่งอยู่เหมือนกันนะ แต่คือแบบมันก็ไม่ได้เก่งเยอะแบบคนอื่นเนี่ยแบบโอ้โห เขียนเป็นแบบยี่สิบ คือแบบยี่สิบสามสิบหน้า แล้วก็แบบเป็นร้อยหน้า แล้วก็แบบหลายเรื่องมากอะไรเงี้ย ก็ไม่ใช่ขนาดนั้น เราเป็นแบบเรื่องสั้นนะคะ แบบเป็นเขียนเรื่องสั้นแทน เพราะว่าแต่งไม่ไหวจริงๆเรื่องยาว เคยพยายามแล้วแต่งเสร็จแค่เรื่องเดียวเองนะคะ เราไปอ่านอ่านกันได้ ก็พร้อมเตรียมรับการแบบ การแบบวิจารณ์เสมอ วิจารณ์ยับอยู่เหมือนกันนะบางคนเป็นนักอ่านที่แบบว่าเขาเก่งๆอะเขาวิจารณ์แบบน่ากลัวมากเลยนะ แต่เขาวิจารณ์ตรงแล้วก็ดีนะบางคนน่ะ